สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นกสิพามาชำใบของกวักมรกตค่ะให้มีหัวสวยงามเนาะจ้าค่ะเฮาสิใส่เวลาโดนปานใดเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เพ่นกสิมาบอกวิธีการชำค่ะสำหรับ ผู้ใดปลูกที่บ่มีหัวเนาะค่ะอยากได้หัวของกวักมรกตงามๆเนาะจ้าเพ่นสิมาบอกวิธีง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะตัวนี้ก็สิเป็น งาเนาะค่ะ เป็นกิ่งหรือว่าเป็นก้านของกวักมรกตที่เพ้นตัดออกจากลำต้นของเขาเนาะค่ะ เพ้นสิใส่ เฉพาะแค่ใบเนาะค่ะ เอาใบมาเพาะเนาะค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเฮากับเพ้นก็สิมีมีดเนาะค่ะ ก็คือเป็นมีดแกะสลักหรือว่ามีดน้อยๆบางๆเนาะค่ะ เพื่อเอามา หั่นหม่องช่วงนี้เนาะค่ะ มาเอาอันใบของเขาออกเนาะค่ะมื้อนี้เพ้นก็สิเพาะกับทรายเนาะจ้าทรายนะคะทรายก็คือทรายล้วนๆเป็นทรายก่อสร้าง ทรายก่อสร้างเลยจ้ะเป็นทรายล้วนๆเลยเนาะค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นทรายเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเอาใส่กระถางน้อยๆแบบนี้ค่ะ ทรายนี่ก็มีอิหยังผสมอยู่ในทรายแน่เนาะจ้ะก็บ่มีเลยเด้อค่ะ ก็คือเป็นทรายล้วนๆค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิใส่น้ำเนาะค่ะ ก็คือรดน้ำให้เขาเปียกๆเนาะจ้ะค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะ ค่ะ อันดับแรกเฮาก็ เอามีดเนาะจ้ะ เอามีด ตัดมาแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ ตัดมาแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะนี่ ค่ะ ตรงนี้ให้เขา ติดเยื่อเนาะค่ะ ติดเยื่อของลำต้น ของอันของหรือว่าของก้านของกวักมรกตนี่ค่ะ ติดออกมาแบบนี้เนาะจ้ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็แยกออกจากกันเลยค่ะ ดึงฉีกแบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ เป็นหยังคือต้องให้ติด ตรงนี้มานำเนาะค่ะค่ะ เพื่อเพาะแล้วเขาสิได้ เกิดรากง่ายเนาะค่ะก็เกิดเจริญเติบโตง่ายค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าเฮาสิตัดออกมาแบบนี้เนาะค่ะ หรือว่า ตัดออกมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ก็คือเขาสิเกิดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็คือแบบว่าเขาสิบ่ได้ติดเหยื่อออกมาการเจริญเติบโตก็สิช้ากว่าแบบนี้เนาะจ้ะ ค่ะ หรือว่าเฮาบ่มีมีดเนาะค่ะเฮาสามารถ ดึงฉีกออกแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะพอเฮาได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะวิธีการปลูกอะง่ายๆเนาะค่ะเพิ่นก็จะเอามือจิ้มลงแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ลงไปเลยเนาะค่ะเฮาก็กด ไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปลูกกับทรายเนาะค่ะ หรือมันมีอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะ ต้องการปลูกไว้กับน้ำก็ได้เด้อจ้ามีวิธีการปลูกกับน้ำแล้วก็การปลูกกับทรายเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ไม่เฮ็ด มาให้เบิ่งวิธีการปลูกกับทรายก่อนจ้า ปลูกกับทรายแบบนี้ก็ได้ผลดีคือกันเด้อค่ะ ค่ะได้แบบนี้กะเสร็จแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวเพ้นก็จะเอาน้ำมาหดค่ะ เพราะว่าเราต้องปลูกกับทรายเนาะค่ะพอเวลาหดน้ำเนาะค่ะก็คือใบของกวักมรกตค่ะ เขาสิบ่ได้โยกไปโยกมาเนาะค่ะเพราะว่าทรายก็สิมีความดูดซับน้ำแล้วก็ดูดใบเขาไว้ค่ะ เพื่อบ่ให้เขาใบของเขาเคลื่อนไหวได้เนาะค่ะ การเจริญเติบโตของหัวของเขาก็สิดีเนาะค่ะ พอปลูกเสร็จเพ้นก็สิเอาน้ำมาหดเลยเนาะค่ะ เพราะว่า เราปลูกน้ำทรายนี่ค่ะ เวลาเราหดเนาะค่ะ ก็คือทรายเขาสิดูดน้ำแล้วก็เฮ็ดให้ ดินของเราแน่นเนาะค่ะ เขาก็สิมีความเจริญเติบโตง่ายเนาะค่ะ วิธีการหดก็ใส่ขวดแบบนี้หดก็ได้เด้อจ้า เพื่อบ่ให้ใบของเขาล้มเนาะค่ะ เพราะว่าเราปลูกใหม่เนาะจ้า ค่ะ เดี๋ยวเพ้นสิพาไปเบิ่ง ที่เพ้นเพาะมาได้3 เดือนแล้วเนาะค่ะเพาะไว้กับทรายเลยเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้เพ้นก็เพาะไว้ประมาณ3 เดือนแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหัวของเขาค่ะ ว่าเขาสิมีหัวยังเนาะค่ะ ตัวนี้เพาะไว้อันนี้ก็เป็นทรายเด้อจ้าทรายเนาะค่ะ อันนี้เพ้นสิเพาะไว้กับทรายเลยค่ะนี่ ประมาณ3 เดือนแล้วจ้าที่เพ้นเพาะไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง ค่ะว่าเขาหัวเขาสิออกใหญ่ส่ำใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็หากของเขาก็ ยางลงลึกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเพ้นสิมาเปลี่ยนจากทรายเอาไป ใส่กระถางใหม่ค่ะ ตอนนี้หากของเขาก็ ลึกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เริ่มมีหัวแล้วเนาะจ้า อันนี้ก็คือหัวนี่เพ้นได้ประมาณ3 เดือนแล้วเด้อค่ะ เด้อเป็นหัว อันของใบกวักมรกตค่ะ ที่เพาะไว้เนาะจ้า ตอนนี้หากของเขาก็ยาวเติบแล้วจ้าเดี๋ยวเพ้นสิเบิ่งอีกใบหนึ่งเนาะค่ะ ว่าสิหัวใหญ่ส่ำใด อ๋อหัวนี่บ่อยู่เลิก ค่ะอู้หัวนี่หัวใหญ่กว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวนี้หากของเขาก็ออกมาหลายอันแล้วจ้านี่ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เพ้นก็จะเอาไปเพาะอีกเนาะค่ะ ก็คือว่าเอาไปผสมดินปลูกค่ะ ไปผสมดินปลูก ไปผสมปุ๋ยเนาะค่ะ ก็คือไปปลูกค่ะ อันนี้ก็แค่ทรายเนาะค่ะ ปลูกอยู่ในทรายนี่เขาก็แค่ปลูกในระยะที่เขาเกิดหัวก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในทรายนี่ก็สิบ่มีสารอาหารปานใดเนาะค่ะ ก็แค่เอามาเพาะก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งค่ะตัวนี้ก็ใบเหลืองแล้วค่ะ ตัวนี้มันสิมีหัวบ่เดี๋ยวเพ้นสิแคะเบิ่งก่อน อ๋อ ตัวนี้ก็มีหัวค่ะ แต่หัวก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้าเบิ่งใบเขาเหลืองๆแล้วค่ะ แต่ถ้าเฮาสิไปเพาะเนาะค่ะเฮาสามารถเด็ดใบออกแล้วก็เพาะได้ค่ะก็เพราะว่าเขาบ่ตายคือกันนะจ้าเพราะว่าเขายังมีนี่ค่ะ เขามีรากออกมาเนาะจ้า ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิมาพามาเบิ่งต้นนี้ ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิพามาแคะออกหมดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาสิได้เอาไปปลูกหม่องใหม่เนาะจ้า ค่ะ ตัวนี้ก็หัวใหญ่แล้วค่ะ ก็คือวิธีนี้ก็ปลูกง่ายๆค่ะเฮาสามารถเอากวักมรกตของเฮามาขยายพันธุ์ได้อีกเนาะจ้าก็คือเฮาใส่ใบเนาะค่ะ ก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะค่ะ ตัวนี้หากของเขาก็สียางลงลึกแล้วค่ะ แค่นี้แล้วเนาะจ้าเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะก็เฮาก็ต้องใช้เวลาเด้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือกว่าสิได้หัวขนาดนี้เนาะค่ะก็คือ3เดือนเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหยังเขาคือหัวได้ขนาดนี้เนาะค่ะ เพราะว่าก็คือเพิ่นปลูกอยู่กับทรายนี่ได้ประมาณ3เดือนเนาะค่ะ ถ้าเฮาไปขยายเนาะค่ะ ไปขยายใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าใส่ดินปลูกค่ะ หัวของเขาก็สิใหญ่กว่านี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะค่ะสำหรับที่ กวักมรกตของเฮาที่หลังจากที่เฮาบ่มีใบเนาะค่ะก็คือเฮาเอามาเพาะแบบนี้เนาะค่ะ เขาก็สิมีหัวออกงามๆแบบนี้เนาะจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่นเอาวิธีการปลูกใบของกวักมรกตเนาะค่ะเอามาฝากแล้วเนาะจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ